อะไรวะเนี่ยคุณสวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้ครับแน่นอนแหละแน่นอนแน่นอนแน่นอนว่าต้องมีอะไรไปมาอีกแล้วนะฮะแต่จริงๆวันนี้อยากจะพูดถึง2อย่างด้วยกันครับอย่างแรกเลยก็คือกล่อง Rich Brian นะฮะก็เคยมาแล้วนะไม่ใช่กล่องนะแต่ว่าไอตัวเสียงนะฮะเคยมาแล้วรอบหนึ่งแต่ไอตัวกล่องเพิ่งมาครั้งแรกนะครับแต่นั่นแหละอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็จะเป็นทางด้านของ PMNC Login Giveaway นะครับคือเพื่อนๆสามารถมา Login เกมแล้วก็มารับของฟรีได้แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะของฟรีที่เพื่อนๆจะได้รับก็มีไม่กี่อย่างเองแต่มันมีให้แบบเสียตังค์ด้วยนะครับซึ่งเราเสีย 666 UC นะครับแล้วเราก็จะได้ของเพิ่มนะรวมถึงทางด้านของกรอบรูปและทางด้านของชุดด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆก็คงสงสัยใช่ไหมว่าชุดเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกันตามที่มันเขียนเลยนะครับใช้ 666 UC เพื่อซื้อ PMNC Set และก็ปลดล็อกล็อกอิน 7 วันแบบพิเศษอีกซื้อไปแล้วนะครับก็ของรางวัลนี้นะครับก็จะอยู่ในเมลนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรารับของรางวัล2วันนี้ก่อนละกันรับมาแล้วไปดูในเมลเลยนะครับกด collect all อ่าฮะแล้วก็ชุดนะฮะซึ่งชุดไม่แน่ใจว่ามันจะ limited ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับแต่ก็ดูน่าสนใจนะเป็นชุดที่ ก็เก๋ดีนะ ไม่รู้สิ ผมว่ามันดูอ้วนไปนิดนึงเพราะว่าไอ้ตรงกระบอกขาแน่ๆเลยแต่ก็เก๋ดีนะผมชอบไอ้ตรงลายตารางสามเหลี่ยมตรงเสื้อแจ็คเก็ตอะครับก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวแล้วผมก็ โอเคละไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แค่ดูรูปร่างลักษณะอาจจะไม่ได้แบบ อย่างที่คิดเอาไว้แต่ได้อยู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 ่แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ @richmanshop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ประเด็นหลักๆของวันนี้เลยครับก็จะเป็นทางด้านของกล่อง Rich Brian นะฮะและเผื่อใครไม่ทราบว่าใครเป็น Rich Brian นะฮะ Rich Brian ก็คือนักร้องหรือจริงก็คือแรปเปอร์ละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็น Indonesian rapper นะครับหรือก็คือคนอินโดนั่นแหละซึ่งก็ดังอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้ทำเพลงออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะและก็เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ใน YouTube นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงนะแต่ส่วนตัวแล้วผมก็เฉยๆนะไม่ได้อะไรมากแต่ในกล่องนี้มีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า มีชุดแดง เธอทะใหญ่มากแต่ก็โอเคนะแล้ว ก็เสียงจริงๆผมอยากรู้มากเลยว่ามี
Warm up.
เสียงอะไรมา
There can only be one winner. Let's go.
อ๋ออันเดียวกันเลยเนี่ยเป๊ะเลย
Enemies ahead.
ใช่เคยมาแล้ว
Warm up.
อันเดียวกันเป๊ะเป๊ะเลย
There can only be one winner. Let's go.
ก็โอเคก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าส่วนตัวผมเฉยๆนะ แล้วก็มีค่านี่ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับของชมพูนะฮะแล้วก็เครื่องบินที่ผมคิดว่าค่อนข้างสวยนะผมชอบเครื่องบินมากเลยถ้าเกิดจะเอาอะไรสักอย่างผมว่าผมเอาเครื่องบินดีกว่านะแล้วก็ กระทะก็โอเคนะถือว่าใช้ได้สีสันจัดจ้าดีอันนี้ไม่ใช่เซตของ Rich Brian แต่ก็มาด้วยคุยทำไมมันดู <laughs> ทำให้ผมนึกถึงแบบคนแบบมีหัวเถิกเลย <laughs> พวกหมวกกันน็อกกันเนี่ย หรือคิดไปเองไม่หรอกวะนั่นแหละ แล้วก็ดาบแฟนทอมแล้วก็ M249 ถ้าก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ร่มชูชีพ Rich Brian ที่เหลือก็ของเก่าก็ สักหน่อยแล้วกันครับขำๆขำๆเป็นพิธีเป็นพิธี เป็นพิธีไป ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ได้ไหมก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่น่าจะไม่ได้เพราะว่าหลักมันขึ้นไปถึง37นะหลักขึ้นไป77แล้วก็แปลว่าเราก็ไม่ได้ของชมพูอีกแล้วนะครับ <sighs> อย่างน้อยเราก็ได้ตั๋วฟรีนะ อย่างน้อยโอเคอันนี้มัน reset นะครับ แปลว่าเราก็จะต้องได้อะไร ช่วงเกือบๆท้ายๆ ชิ้นนี้แน่ๆเลยโอเคหมวกกันน็อก โอเคมีแล้วด้วยสวย หมวกกันน็อกเก่าสินะ เอ้ยอันนี้ reset ชิ้นสุดท้ายดีกว่าเพิ่งเห็น แปลว่าจะได้ เหมือนจะมีแล้วด้วยมั้งเนี่ยโอเคสวยเดี๋ยว ก่อนเลยของชมพูมี1 2 3 4 5 6ครึ่งหนึ่งเป็นของเก่าครึ่งหนึ่งเป็นของใหม่แล้วผมได้2ชิ้นละแล้วของเก่าทั้ง2ชิ้นไม่ซ้ำกันด้วย ว้าวซ่าแม่งเลย <sighs> ลองแบบ skip เลยได้ไหม ไม่มี3ใน6ชิ้นเป็นของเก่าหรือครึ่งหนึ่งนะครับและผมไม่ได้ซ้ำกันแม้แต่ชิ้นเดียว และแม่งเป็นของเก่าหมดทุกชิ้น เนี่ย ของใหม่ของใหม่ของใหม่ ของเก่าเพิ่งได้ชิ้นแรกของเก่าได้เป็นชิ้นที่2นะฮะแล้วก็ของเก่าได้เป็นชิ้นที่3โอเค โอเค โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่องนะ ไม่ได้อะไรเพราะว่าลักไม่รีอีกแล้วข้ามไปเลยไม่ต้องดูหรอก โอเครอบสุดท้ายแล้วนะถ้าได้ของเก่าผมเลิกลาไม่สนใจละ อะไรวะเนี่ยคุณ What the fuck เห็นนั่นไหม เห็นนั่นไหม ของเก่าหมด เหลือจะเชื่อพอแม่งคือไม่น่ามาสุ่มเลย ความคิดใครวะเนี่ย เซ็งจิต โคตรปวดจิตเลยแม่งเลย เซ็งสุดๆเลย พอ จบคลิปแค่นี้แหละอย่าไปเสี่ยงต่อเลยผมไม่อยากเสี่ยงอะไรแล้วกับชีวิตของผม <laughs> ทำไม ตอนนั้นแหละนะฮะ ทำอะไรไม่ได้ ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้แม่งเกลือแบบเกลือมากๆแล้ว อะไรวะ นี่ผมไปทำอะไรผิด ทำไมชีวิตผมมันต้องเกลือขนาดนี้ด้วยวะแต่ก็นั่นแหละนะฮะยังไงก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรม RP ที่ผมแจก RP ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะแจกภายใน อาทิตย์หนึ่งหลังจากที่ผมลงคลิปนั้นไปก็อีกไม่นานนี้นะฮะก็อย่าลืมไปดูคอมเมนต์ตัวเองก็ด้วยนะครับว่าได้ RP กันหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากผมก็พอแล้วแหละไม่ไหวแล้วเซ็งกับตัวเองไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ไปแล้วนะฮะเจอกัน เซ็งนี่ชีวิตบัดซบ